สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาเปิด 2 เงื่อนไขสุดยากที่ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาต้องทำให้ได้ ก่อนจะเป็นนักเตะคนไทยคนแรกบนเวทีฟรีเมียร์ลีก สำหรับศุภณัฏฐ์ เหมือนตาได้เซ็นสัญญากับทีมเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำในฟรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยทางเลสเตอร์ซิตี้ส่งศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าวันเดอร์คิดของทีมชาติไทย ไปให้ทีมโอเอชลูเวนทีมในลีกเบลเยียมยืมตัวไปใช้งาน โดยทางศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยเจ้าตัวกำลังเจอความท้าทายครั้งใหญ่ และลุ้นเป็นนักเตะคนไทยคนแรกบนเวทีฟรีเมียร์ลีกอังกฤษ เรามาเปิด 2 เงื่อนไขใหญ่ที่ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาต้องทำให้ได้ ก่อนจะเป็นนักเตะคนไทยคนแรกบนเวทีฟรีเมียร์ลีกอังกฤษ ข้อแรกศุภณัฏฐ์ เหมือนตาต้องยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมโอเอชลูเวนทีมในลีกเบลเยียมให้ได้ ข้อที่ 2 ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาต้องยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมโอเอชลูเวนต่อเนื่องให้ได้ และต้องพาทีมโอเอชลูเวนลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้สำหรับลีกเบลเยียมมีทั้งหมด 18 ทีมแชมป์ของลีกจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทันที ส่วนอันดับ 2 จะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือก หากศุภณัฏฐ์ เหมือนตาทำ2ข้อนี้ได้จะได้ Work Permit หรือใบอนุญาตทำงานที่เกาะอังกฤษแน่นอน และจะจารึกว่าเป็นนักเตะคนไทยคนแรกที่ได้เล่นเวทีฟรีเมียร์ลีกอังกฤษ สำหรับคนไทยคนแรกที่เคยค้าแข้งบนลีกอังกฤษคือซิโก้ กิตติศักดิ์เสนาเมือง กับทีมฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์แต่เป็นลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ซิโก้ กิตติศักดิ์เสนาเมืองไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร คนที่ 2 เป็นลีซอร์ธีรเทพวิโนทัยเคยค้าแข้งกับทีมคริสตัลพาเลซทีมในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ลีซอร์ไม่สามารถขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ของคริสตัลพาเลซได้ และลีซอร์เจ้าตัวยังเคยค้าแข้งกับทีมเลียเซอร์ทีมในลีกเบลเยียมแต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เรามาคอยลุ้นคอยเชียร์กันว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าแห่งยุคของทีมชาติไทย จะประสบความสำเร็จในลีกยุโรปหรือไม่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาและเรื่องราวต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ